Honda Civic นะครับสำหรับใครที่ถามมาว่ารถ แบบนั้นแบบนี้ทำได้ไหม ทำได้ครับผมทำได้ทุกคันทุกแบบเลย อันนี้เป็นรถเก๋งแต่เราไม่ค่อยได้ทำลูกค้าส่วนมากจะมาทำเป็น ลูกค้าที่มาทำจะเป็น SUV เป็นรถตู้ซะมากกว่า เพราะว่ามัน เหมาะกับแคมปิ้งนอนมีพื้นที่แต่นี้ ก็ทำได้เหมือนกัน ภายในเราใช้คอยเย็นเดิม ข้างนี้สว่างกว่า ภายในเราใช้ คอยเย็นเดิม ทำให้เราไม่ต้องเสียพื้นที่ในการโดยสารนะครับ รถเล็กๆแบบนี้ติดแอร์ไฟฟ้าที่นี่เราใช้ แอร์ DC ต่อพ่วงกับระบบแอร์เดิม นะครับทำให้แอร์ออกมาที่ช่องเดิมของรถนะฮะแอร์ก็จะออกมา ตามช่องเดิมของรถ เราก็จะไม่เสีย พื้นที่ในการโดยสารไปนะครับ คันนี้เราเอา ไอ้คอม แอร์ DC เนี่ยไว้ที่ เครื่องด้านหน้าไว้ในฝากระโปรงเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เขา ลูกค้าเอาไว้ตรงนี้ ที่มันต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่า มันเราพยายามให้แบตเตอรี่กับตัวคอมเพรสเซอร์แอร์มันอยู่ใกล้กันนะครับ เพราะว่าไม่ให้ คือถ้าเกิดเราใช้สายไฟที่ยาวมากเนี่ย ไอไฟ DC เนี่ยไฟกระแสตรงเนี่ย มันยิ่งไกลยิ่งแรงดันไฟมันจะลดลงครับ เราก็เลยต้องพยายามเอาให้มันใกล้ที่สุด แล้วก็เป็นตรงนี้ เพราะว่าลูกค้าเขา ถอยเบาะออก เขาไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นก็เลยเป็นที่เก็บแบตพอดีนี่ลูกค้าเขามีแบตมาด้วย ลูกค้ามีแบตมานะครับ เป็นกล่องของลูกค้าเอง แล้วก็ซื้อแบตเพิ่มด้วยลูกหนึ่ง อันนี้ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเปิดแอร์ได้ทันทีเมื่อเราดับเครื่องอ่ะ เปิดแอร์โชว์หน่อย เปิดแอร์ครับ power ตอนนี้อุณหภูมิในภายในนะครับ 30 องศา คันนี้เย็นมากครับ เย็นเร็วด้วย แป๊บเดียวนะครับ อุณหภูมิจะลดลงถึง 25 องศาได้ เย็นได้เหมือน
ในรถ
แอร์บ้านเลยนะครับ
อ๋อ
เย็นจริงๆเย็นเหมือนแอร์บ้านเลยคันนี้อยู่ภายใน อ่ะลมเย็นไหมตากล้อง
เย็นครับ สดชื่น
ลมเย็นออกมานะครับ เย็นได้เท่ากันกับรถเลยครับคันนี้ คือเย็นจริงๆ เพราะว่าห้องโดยสารเล็กด้วยมันมีปัจจัยหลายอย่าง คันนี้ห้องโดยสารเล็ก นะครับ แล้วก็ระบบแอร์เขาก็ดีอยู่แล้ว แอร์เดิมมันเย็นฉ่ำอยู่แล้ว แอร์รถยนต์ก็เย็นฉ่ำ สำหรับรถเก่าๆใครที่แอร์ไม่ค่อยเย็นก็อยากจะมาติดตั้งแอร์แบบนี้ควรที่จะ ล้างแอร์อะไรมาให้เรียบร้อยก่อนให้แอร์เย็นฉ่ำก่อน แล้วค่อยมา จะดีที่สุดครับ